ว้าย โชกุน เป็นหมู่เลยโชกุน ดู โอ้
ว้าว
สวัสดีเจ้า ปี้น้องสู่ผู้สู่คนเจ้า
สวัสดีครับ
อันนี้โชกุนนะเจ้า วันนี้เฮามาตวยกั๋นสามคนเจ้า ป้อแม่ลูกนะเจ้า วันนี้ก็เข้ามาหาเห็ดทางป่าเหมือนเดิมนะเจ้าเนาะ หื้ออยู่บ้านก็บ่อยู่เจ้า นี่ ผลงานเมื่อเจ๊าเจ้า วันนี้
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปหน่อยนะ
เดี๋ยวก็ย้อนกลับไปดูต๋อนตี้เก็บได้นะเจ้า อ่ะ เดี๋ยวก็มาลุ้นตวยกั๋นนะเจ้า ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้น้องเพนจะหมานต่อก่อนนะ
ต่อเจ้า ลูก
นี่เป๋นป่าเต็งรังนะเจ้าเนาะ เปิ้นจะอนุรักษ์ต้นไม้เจ้า จะมีก๋านบวชป่าตวยนะ ค่อนข้างตี้จะอุดมสมบูรณ์นะเจ้าเนาะ ถ้าเฮาอนุรักษ์ป่านะเจ้า ก็หาบ่ไก๋เจ้า จะอยู่ใก้ๆ กับถนนนะเจ้าเนาะ ก็เจ้า
นี่ ไม่ใช่ใครอ่ะ ไม่ใช่
เก็บ ตัดขาหน่อย ตัดขาหน่อย
ไม่ เวลาแรกดอกงามๆ มีแฝดมันด้วยนี่
เห็ดหยังครับ ฮู้จักก่อ
เห็ดก่อหรือเห็ดนาแลก็ได้
เห็ดนาแลเนาะ สีม่วง คนเจอดอกกระเจียวขาวเจ้า
นี่พวกมันแก่แล้วเนี่ย
ดอกกระเจียวแดงมันแก่
โคตรเยอะ บอกไว้ก่อน ซุมนับได้ตั้งห้าดอก
อุ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เจอแล้ว เห็ดอะไร ดูดิ
เห็ดก่อหรือเห็ดก่อ โอ้ย ถึง โอ้ย เสียเที่ยวยาน่ะ
เอามีดไหม
มาแล้ว
เห็ดนั่นแหละเนาะ
เห็ดก่อ
เห็ดก่อ ตัดขาหน่อย มันเด่นดิน
เคลียร์มา เคลียร์
โอ้ เห็ดสองดอก สองดอก
แม่ตัดขา
แม่ตัดขา อ่ะ เดี๋ยว
แม่เจอกี่ดอกเมื่อกี้
ดอกเดียว
เออ แต่ฉันเจออีกดอก เนี่ยอยู่ข้างๆ กันเลย
แหละ
แต่ฉันเจอดอก
ยังไงนะ โชกุนเจอดอกจูม
นี่สองดอก ฉันเจอสองดอก
อุ้ย สามดอก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จูม
พี่น้องดู
เก็บดอกจูม
นี่ดอกบาน โชกุนเก็บดอกจูมเหรอ แม่เก็บดอกบานเท่านั้น
ของเห็ดโชกุนต้องเก็บ เห็ดแม่ แม่ก็ต้องเก็บ
นะ นี่เฮาจะหาทางป่าเพ็กนะเจ้า เห็ดนาแลนะเจ้า ตูมมัน แต่มันเจออีกแล้ว เจอหยังครับ เห็ดหยัง
สองดอก
แม่ดอก สองดอก
ปอกก็เจอเหมือนกันกะ เจอกี่ดอก
เห็ดก่อเจ้า ดอกงาม มีกี่ดอกเนาะ ดอกเดียวเจ้า ดอกแข็งดีอยู่เจ้า ต๋อนนี้ป่ามันจะรกหน่อย ว้าย โชกุน เป๋นหมู่เลยโชกุน ดู โอ้ พอเป๋นหมู่ ป๊าด โชกุน น่ะ
Oh my God.
ป๊าด เจ้า อ๋อ ดอกเฒ่าหน่อย ได้อยู่เจ้า ดอกแข็งอยู่นะเจ้า อันนี้เป๋นเห็ดก่อนะเจ้า มักออกเป๋นหมู่ๆ นะเจ้า ครับ นี่ อีกดอกหนึ่ง นี่นะ แบบนี้แหละกิ๋นลำ
ลืมแป๊บหน่อย
แป้งว่ะ
มีคนไปถึงแล้ว
ยังไงนะ เออ พี่น้องเจ้านี่ แดงเจ้า โอ้ ดอกงามขนาดเลยเจ้าพี่น้อง เนาะ อะหยัง ท้องขาวๆ เห็ดน้ำแป้งเจ้า เออ ดอกได้อยู่นะ ไปหาเรื่อยๆ นะเจ้า นี่ เห็ดแดงเจ้า ดอกน้อย แดงน้ำหมาก
น้องดอกกระเจียว
อ่ะ เจียวขาว เจียวแดงลูก
เจียวขาว
ดึงเลยลูก ดึงเลย ดึงมาเลย
เออ มันกำลังจะต่อ เจียวแดงมันเยอะจังเลย
เออ
มีดอก
โอ้ โชกุนดู โอ้ กี่ดอก โชกุนเปิดดิ นี่ ใช้มือเปิด โอ้ นั่นน่ะ เก็บ โอ้ เห็ดแดงน้ำหมากเจ้า
นี่ เอาไว้ตรงนี้นะ
เออ โชกุนวางก่อน เออ โชกุน เห็ด เบาๆ เด้อลูกเด้อ
เออ อยู่ในขอนไม้
อย่าทำดอกพังเด้อ อีก มีหมู่ไหม มีหมู่ไหม เราดูดิ นี่ก่อน นี่พี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากเจ้า ดอกงามอยู่ โอ้ ดอกนี้งาม หาหมู่แล้วกันเจ้า เอ้ย พี่น้อง ฮะ ไปถ่าย อ๋อ ก็เห็ดเผาะเลยเจ้า เห็ดแดง เป็นจุ่ม เป็นดอกเลยเจ้า นี่ อ้าย อยู่ใต้ใบไม้หนาหน่อยเจ้า ตรงนี้ กี่ดอกนะ ดอกเดียว นี่ นี่ดอกเจ้า เฮ้ย นี่พี่น้อง เอาเหรอ อู้ นี่ นี่ดอก สามเลยเจ้า มีสีเทาแต่ก็ได้อยู่เนาะ ดอกแข็งอยู่เจ้า ตรงนี้มีอีกดอก ครับ มีหอยเดือ หอยเดืออยู่นี่เจ้า จะเต็มแล้ว พอละ นี่เหลือแต่ขา ถ้าจะหอยกินนะเจ้า เอ้ย พี่น้อง พอละ นี่ นี่ดอก นี่ก็ ส่วนนี้ หาเห็ดต้องใจเย็นๆ เจ้า ไปเร็วบ่ได้เจ้า เออ นี่เจ้า นี่เห็นดอก นี่เจ้า นี่ดอก เออ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่เจ้า ดอกนี้มุ่น มองแล้วเจ้า เป็นเจื้อเจ้า นี่เจ้า โอ้โห พี่น้อง สองดอก สองดอก สามดอก งามๆ เลยเจ้า แต่มุ่นอยากอยู่นี่เจ้า เอาเหรอ ได้อยู่ บ่หันจักกี้ อันนี้เอาไปเจี๊ยะ ตอนนี้เหมือนป่ามันค่อนข้างรกเจ้า เดี๋ยวก็เลยบ่หื้อโชกุนมาจ้วยหานะเจ้า หื้อโชกุนอยู่ทางริมถนนเนาะ ท่าเลย นี่ หาตอมสักหน่อยเจ้า โอ้ย น้องแพงกั๋นละม่วนเจ้านี่ หาอยู่ตี้เก่าเนี่ย เป๋นหมู่เลย โอ้ย ปี้น้องผ่อลอ นี่ นี่เจ้าปี้น้อง อุ้ย ดอกงาม โอ้โห โชกุนเบื่อเจ้า ลงมาจ้วยหาแล้วเจ้า เจอละ อ่ะ ป้าจ้วย มันจะออกโซนเนี่ย ตี้หาก็ตังบนนี่เป๋นถนนนะเจ้า รถจอดอยู่นี่ บ่ได้หาไก๋รถเจ้า สองคนแม่ลูก แต่ตรงนี้มันจะเหมือนจะรกๆ หน่อย ก็เลยตะกี้ก็เลยบ่หื้อโชกุนจ้วย เสียโชกุนหันแม่ได้เอาได้เอาเลยลงมาแล้วว่ะ นี่ เออ ซอ นี่ นี่เจ้า นี่ เห็ดแดงน้ำหมากเป๋นหมู่เลยเจ้า นี่จะหาละแวกเนี่ย บ่ได้ไปไก๋ นี่เจ้า นี่ดอก โชกุนเคลียร์เจ้า เคลียร์เจอนะ มองหนังเนี่ย กี่ดอกแล้ว
แม่เดินผ่าน
เออ แม่เดินผ่านเฉยเลย
แม่บ่มอง
<laughs> แม่บ่มอง อ่ะ เก็บ
อีกสองดอกสามดอก
กี่ดอก กี่ดอก อ่ะ เอา ไหวไหม มา โอ้ โอ้ นั่งลงลูก นั่งลงก่อน ปี้น้องเจ้า เอาละเจ้า วันนี้เข้าป่ามุ่นป่ามุ่นดงเจ้า ได้มาเจอเห็ดเป๋นหมู่เลยเจ้า นี่ ดอกกระเจียว
ดอกแคทงามอะ อยากเอาไปจัง
ดอกมันแก่แล้วเด้
เออ มันแก่แต่มันงามมาก
สำหรับวันนี้นะเจ้า แพงกับโชกุนก็คงต้องขอตั๋วลาปี้น้องไปก่อนนะเจ้า หาอยู่หากิ๋นตางใดก็ฝากปี้น้องจ้วยกดไลก์กดแชร์หื้อตวยนะเจ้า กดติดต๋ามหื้อตวยนะเจ้า
ครับ วันนี้เจอ FC ด้วย
วันนี้เจอใครนะ
FC
FC FC วันนี้เจอ FC มาในป่าตวยโชกุนน่ะ <laughs> เจ้า จะใดก็ฝากขอบคุณตวยนะเจ้า สำหรับผู้ FC ตี้จ้วยติดต๋ามเนาะ เจ้า วันนี้เฮาสองคนก็คงต้องขอตั๋วลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
ครับ
นี่เจ้า ผลงานสองคนแม่ลูกเจ้า นี่ วันนี้เต็มตะกร้าแล้ว นี่ นี่ อันนี้ก็ถนนเจ้า นี่ ตี้หาก็อยู่ข้างถนนเลยเจ้า โอ้ บ้านท้ายรถละเจ้า